ขี้หูบ่งบอกสัญญาณของปัญหาสุขภาพที่ไม่ดีได้อย่างไร นอกจากขี้หูจะทำหน้าที่ป้องกันและทำความสะอาดหู ยังสามารถบ่งบอกถึงสุขภาพได้ในบางกรณี หากมีการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณเตือนถึงปัญหาสุขภาพดังนี้ หนึ่ง ขี้หูสีเหลืองอ่อนหรือสีน้ำตาล ขี้หูที่มีสีเหลืองอ่อนหรือสีน้ำตาลเข้มเป็นเรื่องปกติ และเป็นสัญญาณว่าหูของคุณทำงานตามปกติ ขี้หูชนิดนี้ช่วยดักจับสิ่งสกปรกและเชื้อโรค ไม่ต้องกังวลถ้าสีของขี้หูเป็นแบบนี้ สอง ขี้หูสีขาวและแห้ง ถ้าขี้หูแห้งและมีสีขาว อาจบ่งบอกว่าร่างกายมีไขมันหรือน้ำมันผิวต่ำ ซึ่งเป็นลักษณะปกติสำหรับบางคน แต่หากรู้สึกคันหรือไม่สบายในหู อาจเป็นสัญญาณของการระคายเคือง หรือการติดเชื้อผิวหนังบริเวณหู สาม ขี้หูสีดำ ขี้หูที่มีสีดำอาจเป็นผลจากการสะสมของขี้หูเป็นเวลานาน แต่หากพบขี้หูสีดำพร้อมอาการปวดหู หรือมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ อาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราในหู สี่ ขี้หูที่มีเลือดปน อาจบ่งบอกถึงการบาดเจ็บในหู เช่นแผลจากการขูดหู หรืออาจเป็นสัญญาณของการเกิดตุ่มหนอง หรือเนื้องอกภายในหู ควรปรึกษาแพทย์หากพบเลือดในขี้หู ห้า ขี้หูเหนียวและมีกลิ่นแรง หากขี้หูมีลักษณะเหนียวและมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ อาจบ่งบอกถึงการติดเชื้อในหูชั้นกลาง ซึ่งมักมาพร้อมอาการปวดหู หรือการสูญเสียการได้ยินบางส่วน หก ขี้หูไหลออกมาอย่างผิดปกติ ถ้ามีของเหลวไหลออกมาจากหูอย่างต่อเนื่อง หรือมีลักษณะเป็นน้ำหรือหนอง อาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อในหู หรือการเกิดอาการแก้วหูทะลุ เจ็ด ไม่มีขี้หูเลย การที่หูไม่มีขี้หูเลย อาจทำให้หูขาดการป้องกัน และเสี่ยงต่อการติดเชื้อ หากหูแห้งเกินไป อาจบ่งบอกถึงปัญหาทางสุขภาพผิวหรือภูมิแพ้ ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มความชุ่มชื้นสำหรับหู ตามคำแนะนำของแพทย์ หากพบขี้หูที่มีลักษณะผิดปกติหรือมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่นปวดหู สูญเสียการได้ยิน หรือมีน้ำไหลออกจากหู ควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจสอบสาเหตุ จะไม่พลาดทุกข้อมูลความรู้เรื่องสุขภาพ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ